พระไตรปิฎกเล่มที่ 27 พระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 19 ขุททกนิกายชาดกภาคหนึ่ง จุลกเศรษฐีชาดก ว่าด้วยคนฉลาดตั้งตนได้ คนมีปัญญาเฉลียวฉลาด ย่อมตั้งตนไว้ด้วยต้นทุนแม้น้อย ดุจคนก่อไฟน้อยๆให้เป็นกองใหญ่ฉะนั้น จบจุลกเศรษฐีชาดกที่ 4 อรรถกถาเอกนิบาตชาดกอปัณณกวรรค จุลกเศรษฐีชาดกว่าด้วยคนฉลาดตั้งตนได้ พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จเข้าไปอาศัยกรุงราชคฤห์ ประทับอยู่ในชีวกัมพวัน ทรงปรารภพระจุล ปันธกเถระจึงตรัสพระธรรมเทศนานี้มีคำเริ่มต้นว่า อัปปเกนปิเมธาวีดังนี้ เบื้องต้นพึงกล่าวการเกิดขึ้นและการบรรพชาของพระจุลปันถกในอัมพวันนั้นก่อน มีคาถาตามลำดับดังต่อไปนี้ ได้ยินว่าในกรุงราชคฤห์ มีธิดาของ เศรษฐีผู้มีทรัพย์มาก ได้ทำความเชยชิดกับทาสของตนเอง กลัวว่าแม้คนอื่นจะรู้กรรมนี้ของเรา จึงกล่าวอย่างนี้ ถ้าบิดามารดาของเราจะรู้โทษนี้ จะกระทำให้เป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่ พวกเราจะไปอยู่ต่างประเทศ จึงถือของสำคัญที่จะถือไปได้ออกทางประตูลับ แม้ทั้งสองคนได้พากันไปด้วยคิดว่า จะไปยังที่ที่คนอื่นไม่รู้จัก แล้วอยู่ณที่ใดที่หนึ่ง เมื่อผัวเมียทั้งสองนั้นอยู่ณที่แห่งหนึ่ง เพราะอาศัยการอยู่ร่วมกันธิดาเศรษฐีก็ตั้งครรภ์ ธิดาเศรษฐีนั้นอาศัยครรภ์แก่ จึงปรึกษากับสามีแล้วกล่าวว่า ครรภ์ของเราแก่แล้ว ชื่อว่าการคลอดบุตร ในที่ที่ห่างเหินจากญาติและพวกพ้องย่อมเป็นทุกข์แท้สำหรับเราทั้งสอง พวกเราจากไปเฉพาะยังเรือนของตระกูล สามีนั้นคิดว่าถ้าเราจากไปบัดนี้ ชีวิตของเราจะไม่มี จึงผลัดวันอยู่ว่าจะไปวันนี้จะไปวันพรุ่งนี้ ธิดาเศรษฐีนั้นคิดว่าสามีนี้เป็นคนโง่ ไม่อุตสาหะที่จะไปเพราะโทษของตนมีมาก ธรรมดาว่าบิดามารดามีประโยชน์เกื้อกูลโดยส่วนเดียวในบุตรธิดา สามีนี้จะไปหรือไม่ก็ตามเราควรจะไป เมื่อสามีนั้นออกจากเรือนนางจึงเก็บงำบริขารในเรือน บอกถึงความที่ตนไป เรือนของตระกูลแก่ชาวบ้านใกล้เคียงแล้วเดินทาง ลำดับนั้นบุรุษนั้นมาเรือนไม่เห็นนาง จึงถามคนที่คุ้นเคยได้ฟังว่า ไปเรือนตระกูล จึงรีบตามไปทันในระหว่างทาง ฝ่ายธิดาเศรษฐีนั้นก็ได้คลอดบุตรในระหว่างทางนั่นเอง สามีนั้นถามว่านางผู้เจริญนี่อะไร ฝ่ายธิดาเศรษฐีนั้นกล่าวว่าบุตรคนหนึ่งเกิดแล้ว สามีกล่าวว่าบัดนี้พวกเราจะทำอย่างไร ธิดาเศรษฐีกล่าวว่าพวกเราจะไปเรือนของตระกูลเพื่อประโยชน์แก่กรรมใดกรรมนั้นได้สำเร็จแล้วในระหว่างทางพวกเราจะไปที่นั้นทำอะไรพวกเราจะกลับ แม้ทั้งสองคนเป็นผู้มีความคิดเป็นอันเดียวกันกลับแล้ว ก็เพราะทารกนั้นเกิดในระหว่างทางบิดามารดาจึงตั้งชื่อว่าปันถก ไม่นานเท่าไรนักนางก็ตั้งครรภ์อื่นอีก เรื่องราวทั้งปวงพึงให้พิสดารโดยในก่อนนั่นแหละก็เพราะทารกแม้คนนั้นก็เกิดในหนทาง บิดามารดาจึงตั้งชื่อบุตรผู้เกิดทีแรกว่ามหาปันถก ตั้งชื่อบุตรคนที่สองว่าจุลปันถกสามีภรรยานั้นพาทารกแม่ทั้งสองคนมายังที่อยู่ของตนนั่นแล เมื่อสามีภรรยาทั้งสองนั้นอยู่ในที่นั้น มหาปันถกทารกได้ฟังคนอื่นๆพูดว่าอาว่าปู่ว่าย่าจึงถามมารดาว่าแม่จ๋า พวกเด็กอื่นๆพูดว่าปู่พูดว่าย่าญาติของเราไม่มีหรือ มารดากล่าวว่าจะพ่อในที่นี้ญาติของพวกเราไม่มี แต่ในพระนครราชคฤห์พวกเรามีตาชื่อว่ามหาธนเศรษฐี ญาติของพวกเรามีอยู่ในเมืองราชคฤห์นั้นมาก มหาปันถกกล่าวว่าเพราะเหตุไรพวกเราจึงไม่ไปที่เมืองราชคฤห์นั้นล่ะแม่ นางไม่บอกเหตุที่ตนมาแก่บุตรเมื่อบุตรทั้งสองรบเร้าถามอยู่จึงกล่าวกับสามีว่า เด็กเหล่านี้ทำเราให้ลำบากเหลือเกิน มารดาบิดาเห็นพวกเราแล้วจะกินเนื้อเทียวหรือ มาเถิดพวกเราจะแสดงตระกูลของตาแก่เด็กทั้งหลาย สามีกล่าวว่าเราจักไม่อาจไปประจันหน้าแต่เราจักนำไป ภริยากล่าวว่าดีแล้วพวกเด็กๆควรจะเห็นตระกูลของตานั่นแหละโดยวิธีอย่างใดอย่างหนึ่ง ชนแม่ทั้งสองนั้นพาทารกทั้งสองไปถึงเมืองราชคฤห์โดยลำดับ แล้วพักอยู่ในศาลาแห่งหนึ่งใกล้ประตูเมืองแล้วให้บอกบิดามารดาถึงความที่มารดาของทารกพาทารกสองคนมา ตายายเหล่านั้นได้ฟังข่าวนั้นแล้วกล่าวว่าคนชื่อว่าไม่ใช่บุตรไม่ใช่ธิดาย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายผู้เที่ยวอยู่ในสังสารวัฏ คนเหล่านั้นมีความผิดมากแก่พวกเราคนเหล่านั้นไม่อาจเพื่อจะดำรงอยู่ในคลองจักษุของพวกเรา ชนแม้ทั้งสองจงถือเอาทรัพย์ชื่อมีประมาณเท่านี้ ไปยังที่ที่ผาสุกเลี้ยงชีวิตเลี้ยงอยู่เถิด แต่จงส่งทารกทั้งสองคนมาไว้ที่นี้ ธิดาเศรษฐีถือเอาทรัพย์ที่บิดามารดาส่งมาแล้วส่งทารกทั้งสอง ให้ไปในมือของพวกทูตที่มานั่นแหละ ทารกทั้งสองเจริญเติบโตอยู่ในตระกูลของตา บรรดาทารกทั้งสองนั้นจุลปันถกยังเยาว์เกินไปส่วนมหาปันถกไปฟังธรรมกถาของพระทศพลกับตา เมื่อมหาปันถกนั้นฟังธรรมในที่พร้อมพระพักตร์ของพระศาสดาเป็นนิจ จิตก็น้อมไปเพื่อบรรพชาเขาจึงกล่าวกับตาว่าถ้าท่านยอมรับกับผมจะบวชตากล่าวว่าจะพูดอะไรพ่อจะเป็นที่รักของตาการบรรพชาเฉพาะของเจ้าเท่านั้น ดีกว่าการบรรพชา แม้ของชาวโลกทั้งสิ้น ถ้าเจ้าอาจจงบวชเถอะพ่อ ครั้นรับคำแล้วจึงไปยังสำนักของพระศาสดา พระศาสดาตรัสว่าท่านมหาเศรษฐี ท่านได้ทารกนี้มาหรือ มหาเศรษฐีกราบทูลว่าพระเจ้าข้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญทารกนี้เป็นหลานของข้าพระองค์เขาพูดว่าจะบวชในสำนักของพระองค์ พระศาสดาจึงทรงสั่งภิกษุผู้บิณฑบาตเป็นวัตรรูปหนึ่งว่า เธอจงให้ทารกนี้บวช พระเถระบอกตาจะปัญจกกรรมฐานแก่พระมหาปันถกนั้นเล่าให้บวช มหาปันถกนั้นเรียนพุทธวจนะเป็นอันมาก มีพรรษาครบบริบูรณ์แล้วเรียกอุปสมบทเป็นอุปสมบัน กระทำกรรมฐานโดยโยนิโสมนสิการได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว พระมหาปันถกนั้นยับยั้งอยู่ด้วยความสุขในฌานและความสุขในมรรค จึงคิดว่าเราอาจไหมหนอเพื่อจะให้สุขนี้แก่จุลปันถก ลำดับนั้นท่านมหาปันถกจึงไปยังสำนักของเศรษฐีผู้เป็นตากล่าวว่าท่านมหาเศรษฐีถ้าท่านยินยอม อาตมาภาพจะให้จุลปันถกบวช มหาเศรษฐีกล่าวว่าจงให้บวชเถิดท่านผู้เจริญ มหาเถระให้จุลปันถก บวชทารกบวชแล้วให้ตั้งอยู่ในศีล10สามเณรจุลปันถกพอบวชแล้วเท่านั้นได้เป็นคนเขลา สมดังที่ท่านกล่าวว่าโดยเวลา4 เดือน ไม่อาจเรียนคาถาเดียวนี้ว่าดอกบัวโกกนุทมีกลิ่นหอมไม่ปราศจากกลิ่นหอมพึงบานแต่เช้าฉันใดท่านจงดูพระอังคีรสผู้ไพโรจน์เหมือนพระอาทิตย์ส่องแสงจ้าในอากาศฉันนั้น ได้ยินว่าพระจุลปันถกนั้นบวชในกาลแห่งพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้มีปัญญาได้ทำการหัวเราะเยาะในเวลาที่ภิกษุผู้เขลารูปหนึ่งเรียนอุเทศ ภิกษุนั้นละอายเพราะการเย้ยหยันนั้นจึงไม่เรียนอุเทศไม่ทำการสาธยาย เพราะกรรมนั้นพระจุลปันถกนี้พอบวชเท่านั้นจึงเกิดเป็นคนเขลา เมื่อท่านเรียนบทเหนือเหนือขึ้นไปบทที่เรียนแล้วเรียนแล้วก็เลือนหายไป เมื่อท่านจุลปันถกนั้นพยายามเรียนคาถานี้เท่านั้น4 เดือนล่วงไปแล้ว ลำดับนั้นพระมหาปันถกจึงคราพระจุลปันถกนั้นออกจากวิหารโดยกล่าวว่า จุลปันถกเธอเป็นผู้อาภัพในพระศาสนานี้โดย4 เดือน ไม่อาจเรียนคาถาเดียวได้ก็เธอจะทำกิจแห่งบรรพชิตให้ถึงที่สุดได้อย่างไรจงออกไปจากวิหาร พระจุลปันถกไม่ปรารถนาความเป็นพระคฤหัสถ์เพราะความรักในพระพุทธศาสนา ในคราวนั้นพระมหาปันถกได้เป็นพระภัตตุเทศผู้แจกภัตหมอชีวกกุมารภัตถือของหอมและดอกไม้เป็นอันมากไปยังอภวันของตนบูชาพระศาสดาฟังธรรมแล้วลุกขึ้นจากอาสนะถวายบังคมพระทศพลแล้วเข้าไปพระมหาปันถกถามว่า ท่านผู้เจริญในสำนักของพระศาสดามีภิกษุเท่าไรพระมหาปันถกกล่าวว่ามีภิกษุประมาณ500รูป หมอชีวกกล่าวว่าท่านผู้เจริญพรุ่งนี้ท่านจงพาภิกษุ500รูปมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานไปรับภิกษาในนิเวศของผม พระเถระกล่าวว่าอุบาสก ชื่อว่าพระจุลปันถกเป็นผู้เขลามีธรรมไม่งอกงามอาตมาภาพจะนิมนต์เพื่อภิกษุที่เหลือยกเว้นพระจุลปันถกนั้น พระจุลปันถกได้ฟังดังนั้นจึงคิดว่าพระเถระพี่ชายของเราเมื่อรับนิมนต์เพื่อภิกษุทั้งหลายมีประมาณเท่านี้ก็รับการเราไว้ภายนอกพี่ชายของเราจะผิดใจในเราโดยไม่ต้องสงสัย บัดนี้เราจะประโยชน์อะไรด้วยพระศาสนานี้เราจะเป็นคฤหัสถ์กระทำบุญมีทานเป็นต้นเลี้ยงชีวิต วันรุ่งขึ้นพระจุลปันถกนั้นไปแต่เช้าตรู่โดยคิดว่าจะเป็นคฤหัสถ์ในเวลาใกล้รุ่งพระศาสดาทรงตรวจโลกได้ทรงเห็นเหตุนั้นนั่นแลจึงเสด็จไปก่อนล่วงหน้า ได้ประทับยืนจงกรม อยู่ที่ซุ้มประตู ใกล้ทางที่พระจุลปันถกจะไป พระจุลปันถกเมื่อจะเดินไปสู่เรือนเห็นพระศาสดาจึงเข้าไปเฝ้าและถวายบังคม ลำดับนั้นพระศาสดาตรัสกับพระจุลปันถกนั้นว่าจุลปันถกก็เธอจะไปไหน ในเวลานี้พระจุลปันถกกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระพี่ชายฉุดข้าพระองค์ออกด้วยเหตุนั้นข้าพระองค์จะไปด้วยคิดว่าจะเป็นคฤหัสถ์ พระศาสดาตรัสว่าจุลปันถกชื่อว่าการบรรพชาของเธอในสำนักของเรา เธอถูกพระพี่ชายฉุดคร่าออกไปเพราะเหตุไร จึงไม่มายังสำนักของเรามาเถิดเธอจะประโยชน์อะไรด้วยความเป็นคฤหัสถ์ เธอจักอยู่ในสำนักของเรา แล้วทรงพาพระจุลปันถกไปให้พระจุลปันถกนั้นนั่งที่หน้ามุขพระคันธกุฎีตรัสว่า จุลปันถกเธอจงผินหน้าไปทางทิศตะวันออกจงอยู่ในที่นี้แหละ ลูบคลำผ้าท่อนเก่าไปว่า ระ โชหรนางระโชหรนาง ผ้าเป็นเครื่องนำธุลีไปผ้าเป็นเครื่องนำธุลีไป แล้วทรงประทานผ้ากับอันบริสุทธิ์ซึ่งทรงปรุงแต่งด้วยฤทธิ์เมื่อเขากราบทูลเวลาภัตตาหารให้ทรงทราบจึงแวดล้อมที่ภิกษุสงฆ์เสด็จไปยังนิเวศของหมอชีวก ประทับนั่งบนอาสนะที่เขาปูลาดแล้ว ฝ่ายพระจุลปันถกมองดูพระอาทิตย์นางลูบท่อนผ้าเก่านั้นว่าระโชหรนางระโชหรนางเมื่อพระจุลปันถกนั้น ลูบท่อนผ้าเก่านั้นอยู่ ผ้าได้เศร้าหมองไปแต่นั้นพระจุลปันถกจึงคิดว่าท่อนผ้าเก่าผืนนั้นบริสุทธิ์อย่างยิ่งแต่เพราะอาศัยอัตภาพนี้จึงรับปกติเกิดเศร้าหมองอย่างนี้ สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอจึงเริ่มตั้งความสิ้นและความเสื่อมเจริญวิปัสสนา พระศาสดาทรงทราบว่าจิตของจุลปันถกขึ้นสู่วิปัสสนาแล้วจึงตรัสว่าจุลปันถกเธอกระทำความสำคัญว่าท่อนผ้าเก่านั้นเท่านั้น เป็นของเศร้าหมองย้อมด้วยฝุ่นธุลีแต่ธุลีคือราคะเป็นต้นเหล่านั้นมีอยู่ในภายใน เธอจงนำธุลีคือราคะเป็นต้นนั้น ไปเสียแล้วทรงเปล่งโอภาสเป็นผู้มีพระรูปโฉมปรากฏเหมือนประทับนั่งอยู่เบื้องหน้าได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า ราคะเรียกว่าธุลีแต่ฝุ่นละอองไม่เรียกว่าธุลีคำว่าธุลีนี้เป็นชื่อของราคะภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นละธุลีนั้นได้แล้วย่อมอยู่ในศาสนาของพุทธเจ้าผู้ปราศจากธุลี โทสะเรียกว่าธุลีแต่ฝุ่นละอองไม่เรียกว่าธุลีคำว่าธุลีนี้เป็นชื่อของโทสะ ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นละธุลีนั้นได้แล้วย่อมอยู่ในศาสนาของพระพุทธเจ้าผู้ปราศจากธุลี โมหะเรียกว่าธุลีแต่ฝุ่นละอองไม่เรียกว่าธุลีคำว่าธุลีนี้เป็นชื่อของโมหะภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นละธุลีนั้นได้แล้วย่อมอยู่ในศาสนาของพระพุทธเจ้าผู้ปราศจากธุลี ในเวลาจบคาถาพระจุลปันถกบรรลุพระอรหันต์ พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลายปิฎกทั้งสามมาถึงแก่พระจุลปันถกนั้นพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลายเทียว ได้ยินว่าในกาลก่อนพระจุลปันถกนั้นเป็นพระราชา กำลังทำปัทักษิณพระนครเมื่อพระเสโทไหลออกจากพระนราชจึงเอาผ้าสาดกบริสุทธิ์เช็ดพระนราชผ้าสาดกได้เศร้าหมองไป พระราชานั้นทรงได้อนิจจสัญญาความหมายว่าไม่เที่ยง ว่าผ้าสาดกอันบริสุทธิ์เห็นปานี้และปกติเดิมเกิดเศร้าหมองเพราะอาศัยร่างกายนี้ สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอโดยเหตุนั้นผ้าเป็นเครื่องนำธุลีออกไปเท่านั้นเกิดเป็นปัจจัยแก่พระจุลปันถกนั้น ฝ่ายหมอชีวกโกมารภัจน้อมนำน้ำทักษิโณทกเข้าไปถวายพระทศพล พระศาสดาเอาพระหัตถ์ปิดบาตรโดยตรัสว่าชีวกในวิหารมีภิกษุอยู่มิใช่หรือพระมหาปันถกกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญในวิหารไม่มีภิกษุมิใช่หรือ พระเจ้าข้าพระศาสดาตรัสว่าชีวกมีภิกษุ หมอชีวกจึงส่งบุรุษไปโดยสั่งว่าพนายถ้าอย่างนั้นท่านจงไป อันหนึ่งจงรู้ว่าในวิหารมีภิกษุหรือไม่มี ขณะนั้นพระจุลปันถกคิดว่า พี่ชายของเราพูดว่าในวิหารไม่มีภิกษุ เราจะประกาศความที่ภิกษุทั้งหลายมีอยู่ในวิหารแก่พี่ชายของเรานั้น แล้วบันดาลให้อภวันทั้งสิ้นเต็มไปด้วยภิกษุทั้งหลายเท่านั้นภิกษุพวกหนึ่งทำการ จีวรกรรม ภิกษุพวกหนึ่งทำกรรมคือย้อมจีวร ภิกษุพวกหนึ่งทำการสาธยายท่านเนรมิตภิกษุพันรูป ซึ่งเหมือนกันและกันอย่างนี้บุรุษนั้นเห็นภิกษุมากมายในวิหารจึงกลับไปบอกหมอชีวกว่าข้าแต่นาย อัมพวันทั้งสิ้นเต็มด้วยภิกษุทั้งหลายณที่นั้นแหละแม้พระเถระก็เนรมิตอัตภาพทั้งพันล้วนเป็นพระปันถกนั่งอยู่ในอัมพวัน อันรื่นรมจนกระทั่งประกาศเวลาพันให้ทราบการ ลำดับนั้นพระศาสดาตรัสกับบุรุษนั้นว่า ท่านจงไปวิหารกล่าวว่าพระศาสดาตรัสเรียกบุรุษชื่อว่าจุลปันถกเมื่อบุรุษนั้นไปกล่าวอย่างนั้นแล้วปากตั้งพันก็ตั้งขึ้นว่า อาตมะชื่อจุลปันถกอาตมะชื่อจุลปันถก บุรุษไปกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญในว่าภิกษุแม้ทั้งหมดชื่อจุลปันถกทั้งนั้น พระศาสดาตรัสว่าถ้าอย่างนั้นท่านจงไปจากมือภิกษุผู้พูดก่อนว่าอาตมาชื่อจุลปันถกภิกษุที่เหลือจันตรธานไป บุรุษนั้นได้กระทำอย่างนั้นทันใดนั้นเองภิกษุประมาณพันรูปอันตรธานหายไปพระเถระได้ไปกับบุรุษนั้น ในเวลาเสร็จภัตกิจ พระศาสดาตรัสเรียกหมอชีวกมาว่าชีวก ท่านจงรับบาตรของพระจุลปันถก พระจุลปันถกนี้กระทำอนุโมทนาแก่ท่าน หมอชีวกได้กระทำอย่างนั้น พระเถระบรรลือสีหนาทดุจราชสีห์หนุ่มยังปิฎกสามให้กำเริบกระทำอนุโมทนา พระศาสดาเสด็จลุกขึ้นจากอาสนะ มีภิกษุสงฆ์เป็นบริวาร เสด็จไปยังพระวิหาร เมื่อภิกษุทั้งหลายแสดงวัตรแล้ว เสด็จลุกจากอาสนะ ประทับยืนที่หน้ามุขพระคันธกุฎี ประทานโอวาทของพระสุคตแก่ภิกษุสงฆ์ แล้วตรัสบอกพระกรรมฐาน ทรงส่งภิกษุสงฆ์ไป แล้วเสด็จเข้าพระคันธกุฎี อันอบด้วยของหอมอันมีกลิ่นหอม ทรงเข้าสีหไสยา โดยพระปัตถ์เบื้องขวา ครั้นในเวลาเย็นภิกษุทั้งหลายประชุมกันรอบด้านในโรงธรรมสภา นั่งเหมือนวงม่านผ้ากัมพลแดง ปรารภเรื่องพระคุณของพระศาสดาว่า อาวุโสทั้งหลาย พระมหาปันถกไม่รู้ อัธยาศัยของพระจุลปันถก ไม่อาจให้เรียนคาถาเดียวโดยเวลา4 เดือนฉุดออกจากวิหารโดยกล่าวว่า จุลปันถกนี้โง่เขลา แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประทานพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาแก่พระจุลปันถกนั้น ในระหว่างพัดคราวเดียวเท่านั้น พระองค์เป็นพระธรรมราชาผู้ยอดเยี่ยม ปิฎกทั้งสามมาพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทีเดียวน่าอัศจรรย์ชื่อว่าพุทธพลังใหญ่หลวง ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบความเป็นไปของเรื่องนี้ในโรงธรรมสภา ทรงพระดำริว่าวันนี้เราควรไป จึงเสด็จลุกขึ้นจากพุทธไสยา ทรงนุ่งผ้าสองชั้นอันแดงดี ทรงผูกรัดประคตประดุจสายฟ้าแลบ ทรงห่มมหาจีวรขนาดพระสุคตเช่นกับผ้ากัมพลแดง เสด็จออกจากพระคันธกุฎีอันมีกลิ่นหอม เสด็จไปยังโรงธรรมสภา ด้วยความงามอันเยื้องกราย ดุจช้างตัวประเสริฐอันซับมันและดุจราชสีห์ และด้วยพุทธลีลาอันหาที่สุดมิได้ เสด็จขึ้นบวรพุทธอาสน์ที่ลาดไว้ ทรงเปล่งพุทธรัศมีมี1,600 ประการ เสมือนทรงยังท้องทะเลให้กระเพื่อม ประดุจพระอาทิตย์ทอแสงอ่อนๆเหนือยอดเขายุคนธรฉะนั้น ประทับนั่งท่ามกลางอาสนะ ก็เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอสักว่าเสด็จมา ภิกษุสงฆ์ได้งดการพูดจานิ่งอยู่แล้ว พระศาสดาทรงแลดูบริษัท ด้วยพระเมตตาจิตอันอ่อนโยนทรงพระดำริว่า บริษัทนี้งามเหลือเกิน การคะนองมือคะนองเท้า หรือเสียงไอเสียงจามแม้ของภิกษุรูปเดียวก็มิได้มี ภิกษุแม้ทั้งปวงนี้มีความเคารพด้วยความเคารพในพระพุทธเจ้า อันเดชของพระพุทธเจ้าคุกคามแล้ว เมื่อเรานั่งไม่กราบไม่ตลอดกัป ภิกษุทั้งหลายจักไม่ตั้งถ้อยคำขึ้นกล่าวก่อน ชื่อว่าวัตรในการตั้งเรื่องเราควรจะรู้ เล่าแลจากกล่าวก่อน จึงตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายด้วยพระสุรเสียง ดุจเสียงพรหมอันไพเราะตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้ พวกเธอนั่งประชุมกันด้วยเรื่องอะไร เรื่องอะไรที่พวกเธอพูดค้างไว้ในระหว่าง ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ทั้งหลายนั่งอยู่ในที่นี้ไม่กล่าวเดรัจฉานคาถาอย่างอื่น แต่นั่งพรรณนาพระคุณทั้งหลายของพระองค์เท่านั้น ว่าอาวุโสทั้งหลายพระมหาปันถกไม่รู้อัธยาศัยของพระจุลปันถกไม่อ่านให้เรียนคาถาเดียวโดย4 เดือนฉุดออกจากวิหารโดยกล่าวว่าพระจุลปันถกนี้โง่เขลา แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประทานพระรหัสพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาแก่พระจุลปันถกนั้น ในระหว่างพัดครั้งเดียวเท่านั้น เพราะพระองค์ทรงเป็นพระธรรมราชาผู้ยอดเยี่ยมน่าอัศจรรย์ชื่อว่าพระกำลังของพระพุทธเจ้าทั้งหลายใหญ่หลวงนัก พระศาสดาได้ทรงสดับถ้อยคำของพระภิกษุทั้งหลายแล้วตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายพระจุลปันถกบรรลุถึงความเป็นใหญ่ในธรรม ในธรรมทั้งหลายในบัดนี้เพราะอาศัยเราก่อน แต่ในปางก่อนจุลปันถกนี้ ถึงความเป็นใหญ่ในโภคะแม้ในโภคะทั้งหลายก็เพราะอาศัยเราภิกษุทั้งหลายจึงทูลอ้อนวอนพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อตรัสเรื่องนั้นให้แจ่มแจ้งพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงกระทำเหตุอันระหว่างภพปกปิดไว้ให้ปรากฏดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติในเมืองพาราณสีในแคว้นกาสี พระโพธิสัตว์บังเกิดในตระกูลเศรษฐีเจริญวัยแล้วได้รับตำแหน่งเศรษฐีได้ชื่อว่าจุลกาเศรษฐีจุลกาเศรษฐีนั้นเป็นบัณฑิตฉลาดเฉียบแหลมรู้นิมิตทั้งปวงวันหนึ่งจุลกาเศรษฐีนั้น ไปสู่ที่บำรุงพระราชาเห็นหนูตายในระหว่างถนนคำนวณนักขัตฤกษ์ในขณะนั้นแล้วกล่าวคำนี้ว่ากุลบุตรผู้มีดวงตาคือปัญญา อาจเอาหนูตัวนี้ไปกระทำการเลี้ยงดูภรรยาและประกอบการงานได้ กุลบุตรผู้ยากไร้คนหนึ่งชื่อว่า จูลันเตวาสิก ได้ฟังคำของเศรษฐีนั้นแล้วคิดว่าท่านเศรษฐีนี้ไม่รู้จักไม่พูดจึงเอาหนูไปขายในตลาดแห่งหนึ่งเพื่อเป็นอาหารแมวได้ทรัพย์กากนิกหนึ่ง จึงซื้อน้ำอ้อยด้วยทรัพย์หนึ่งกากนิกนั้นแล้วเอาหม้อใบหนึ่งตักน้ำไปเขาเห็นพวกช่างดอกไม้มาจากป่าจึงให้ชิ้นน้ำอ้อยคนละหน่อยหนึ่งแล้วให้ดื่มน้ำกระบวยหนึ่ง พวกช่างดอกไม้เหล่านั้นได้ให้ดอกไม้คนละกำมือแก่เขา แม้ในวันรุ่งขึ้นเขาก็เอาค่าดอกไม้นั้นซื้อน้ำอ้อยและน้ำดื่มหม้อหนึ่งไปยังสวนดอกไม้ทีเดียวพวกช่างดอกไม้ได้ให้กอดอกไม้ที่เก็บไปแล้วครึ่งกอแก่เขาในวันนั้นแล้วก็ไปไม่นานนักเขาก็ได้เงินไปขาปนะโดยอุบายนี้ ในวันมีฝนเจียวลงวันหนึ่งไม้แห้งกิ่งไม้และใบไม้เป็นอันมากในพระราชอุทยาน ถูกลมพัดตกลงมาอีกคนเฝ้าอุทยานไม่เห็นอุบายที่จะทิ้งเขาไปในพระราชอุทยานนั้น แล้วกล่าวกับคนเฝ้าอุทยานว่าถ้าท่านจักให้ไม้และใบไม้เหล่านั้นแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจักนำของทั้งหมด ออกไปจากสวนนี้ของท่านคนเฝ้าอุทยานนั้นรับคำว่าเอาไปเถอะนายจุลันเตวาสิกจึงไปยังสนามเล่นของพวกเด็กๆให้น้ำอ้อยให้ต้นไม้และใบไม้ทั้งหมดออกไปโดยเวลาครู่เดียวให้กองไว้ที่ประตูอุทยาน ในการนั้นช่างหม้อหลวงเที่ยวหาฟืนเพื่อเผาภาชนะดินของหลวง เห็นไม้และใบไม้เหล่านั้นที่ประตูอุทยานจึงซื้อเอาจากมือของจุลันเตวาสิกนั้น วันนั้นจุลันเตวาสิกได้ทรัพย์16 กหาปณะและภาชนะ5อย่างมีตุ่นเป็นต้นด้วยการขายไม้ เมื่อมีทรัพย์24กหาปณะจุลันเตวาสิกนั้นจึงคิดว่าเรามีอุบายนี้ แล้วตั้งตุ่มน้ำดื่มตุ่มหนึ่งไว้ในที่ไม่ไกลประตูพระนครบริการคนหาบหญ้า500คนด้วยน้ำดื่ม คนหาบหญ้าแม้เหล่านั้นกล่าวว่า สหายท่านมีอุปการะมากแก่พวกเรา พวกเราจะกระทำอะไรแก่ท่านได้บ้าง จุลันเตวาสิกนั้นกล่าวว่าเมื่อกิจเกิดขึ้นแก่เราท่านทั้งหลายจะกระทำแล้วเที่ยวไปข้างโน้นข้างนี้ได้กระทำความสนิทสนม ในความเป็นมิตรกับคนผู้ทำงานทางบกและคนทำงานทางน้ำ คนทำงานทางบกบอกแก่จุลันเตวาสิกนั้นว่าพรุ่งนี้พ่อค้าม้าจะพาม้า500ตัวมายังนครนี้ นายจุลันเตวาสิกนั้นได้ฟังคำของคนทำงานทางบกนั้นแล้วจึงกล่าวกับพวกคนหาบหญ้าว่าวันนี้ท่านจงให้หญ้าแก่เราคนละกำและเมื่อเรายังไม่ได้ขายหญ้าท่านทั้งหลายอย่าขายหญ้าของตนของตนคนหาบหญ้าเหล่านั้นรับคำแล้วนำหญ้า500กำมาลงที่ ประตูบ้านของจุลันเตวาสิกนั้นพ่อค้าม้าไม่ได้อาหารสำหรับม้าในพระนครทั้งสิ้นจึงให้ทรัพย์ 1,000 แก่จุลันเตวาสิกนั้นแล้วถือเอาหญ้านั้นไป แต่นั้นล่วงไป 2-3 วันสหายผู้ทำงานทางน้ำบอกแก่จุลันเตวาสิกนั้นว่า เรือใหญ่มาจอดที่ท่าแล้วจุลันเตวาสิกนั้นคิดว่ามีอุบายนี้จึงเอาเงิน8 กหาปณะไปเช่ารถซึ่งเพียบพร้อมด้วยบริวารทั้งปวงแล้วไปยังท่าเรือด้วยยศใหญ่ให้แหวนวงหนึ่งเป็นมัดจำแก่นายเรือให้วงม่านนั่งอยู่ในที่ไม่ไกลสั่งคนไว้ว่าเมื่อพ่อค้าภายนอกมาพวกท่านจงบอกโดยการบอกประวิงไว้3 ครั้ง พ่อค้าประมาณ100 คนจากเมืองพาราณสีได้ฟังว่าเรือมาแล้ว จึงมาโดยกล่าวว่าพวกเราจะซื้อเอาสินค้านายเรือกล่าวว่าพวกท่านจะไม่ได้สินค้า พ่อค้าใหญ่ในที่ชื่อโน้นให้มัดจำไว้แล้วพ่อค้าเหล่านั้นได้ฟังดังนั้นจึงมายังสำนักของจุลันเตวาสิกนั้น คนผู้รับใช้ใกล้ชิดจึงบอกความที่พวกพ่อค้าเหล่านั้นมา โดยการบอกประวิงไว้3 ครั้งตามสัญญาเดิมพ่อค้าประมาณ100 คนนั้นให้ทรัพย์คนละพันเป็นผู้มีหุ้นส่วนเรือกับจุลันเตวาสิกนั้นแล้วให้อีกคนละพันให้ปล่อยหุ้น ได้กระทำสินค้าให้เป็นของตนจุลันเตวาสิกถือเอาทรัพย์200,000กลับมาเมืองพาราณสีคิดว่าเราควรเป็นคนกตัญญูจึงให้ถือเอาทรัพย์100,000ไปยังที่ใกล้จุลกาเศรษฐี ลำดับนั้นจุลกาเศรษฐีจึงถามจุลันเตวาสิกนั้นว่าดูก่อนพ่อเธอทำอะไรจึงได้ทรัพย์นี้จุลันเตวาสิกนั้นกล่าวว่าข้าพเจ้าตั้งอยู่ในอุบายที่ท่านบอก จึงได้ทรัพย์ภายใน4 เดือนเท่านั้น แล้วบอกเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่หนูตายเป็นต้นไป ท่านจุลกามหาเศรษฐีได้ฟังคำของจุลันเตวาสิกนั้นแล้วคิดว่าบัดนี้เรากระทำทารกเห็นปานนี้ให้เป็นของเราจึงจะควรจึงให้ธิดาของตนผู้เจริญวัยแล้วกระทำให้เป็นเจ้าของทรัพย์ทั้งสิ้น เมื่อท่านเศรษฐีล่วงลับไปแล้วจุลันเตวาสิกนั้นก็ได้ตำแหน่งเศรษฐีในนครนั้น ฝ่ายพระโพธิสัตว์ก็ได้ไปตามยถากรรม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครั้นตรัสพระธรรมเทศนานี้ทรงเป็นผู้ตรัสรู้พร้อมยิ่งทีเดียวได้ตรัสพระคาถานี้ว่า บุคคลผู้มีปัญญารู้จักใคร่ครวญย่อมตั้งตนได้ด้วยทรัพย์อันเป็นต้นทุนแม้มีประมาณน้อย เหมือนคนก่อไฟกองน้อยให้เป็นกองใหญ่ฉะนั้น บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอัปปเกนปีแปลว่าแม้น้อยคือแม้นิดหน่อย บทว่าเมธาวีแปลว่าผู้มีปัญญา บทว่าปาพะเตนะได้แก่ด้วยต้นทุนของสินค้า บทว่าวิจักขโนได้แก่ผู้ฉลาดในโวหาร บทว่าสมุฏฐาเปติอัตตานังความว่า ยังทรัพย์และยศใหญ่ให้เกิดขึ้นแล้วตั้งตนคือยังตนให้ตั้งอยู่ในทรัพย์และยศนั้น ถามว่าเหมือนอะไร ตอบว่าเหมือนคนก่อไฟกองน้อยให้เป็นกองใหญ่ อธิบายว่าบุรุษผู้เป็นบัณฑิตใส่โคมัยและจุรณะเป็นต้น แล้วเป่าด้วยลมปากก่อไฟนิดหน่อยขึ้น คือให้เพิ่มขึ้น ได้แก่ทำให้เป็นกองไฟใหญ่โดยลำดับฉันใด บัณฑิตก็ฉันนั้นเหมือนกัน ได้ทรัพย์อันเป็นต้นทุนแม้น้อย และประกอบอุบายต่างๆ ย่อมทำทรัพย์และยศให้เกิดขึ้นคือให้เพิ่มขึ้น ก็แหละครั้นให้เพิ่มขึ้นแล้วก็ดำรงตนไว้ในทรัพย์และยศนั้น ก็หรือว่าย่อมตั้งตนไว้คือกระทำให้รู้กันคือให้ปรากฏ เพราะความเป็นใหญ่ในทรัพย์และยศนั้นนั่นแหละ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนานี้อย่างนี้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายจุลปันถกอาศัยเราแล้ว ถึงความเป็นใหญ่ในธรรม ในพระธรรมทั้งหลาย ในบัดนี้เท่านั้นก็หามิได้ แม้ในกาลก่อนก็อาศัยเรา จึงถึงความเป็นใหญ่ในโภคะ แม้เพราะโภคะทั้งหลายแล้วตรัสเรื่องสองเรื่องสืบอนุสนธิกัน แล้วทรงประชุมชาดกว่า จูลันเตวาสิกในกาลนั้นได้เป็นพระจุลปันถกในบัดนี้ ส่วนจุลกรรมหาเศรษฐีในกาลนั้นได้เป็นเราผู้ตถาคตแล จบอรรถกถาจุลกเศรษฐีชาดกที่ 4